ใครจะเอากระเป๋าอุ้มไว้เนี่ย
กุญแจรถอยู่ไหนอ่ะ ไรคิดน่ะกุญแจรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
จริงจังว่ะ
อ้าวไปไว้ไกลกินทำไม
ลืม
เออเป็นยาอ่อนเนาะ
กุญแจสำรอง
แหมเจิน
นี่
มันไหวปะน่ะ
มันไม่ไหวอ่ะ
น้ำลายฟูมปากละตอนนี้ก็ไม่ไหวแหม
ยังเล่นลิ้นอยู่เลยน่ะ
แหม
มึงเป็นเด็กเล่นน้ำลาย
เฮ้ย เม
เฮ้ยมันเป็นไรวะ
น้ำใหญ่ใหญ่โอ้เดินหน้ารถนิดนึง
ไอ้ปลุกเนี่ย
เฮ้ย
น้ำลาย มึงดูน้ำลายตัวเองมึงดูน้ำลายตัวเอง
เล่นนะเนี่ย พ่อพ่อพ่อ
ตัดผมไม่เล่นโตเลย
เฮ้ยทำไมน้ำลายไหลงั้นน่ะ
ก็มันเป็นมาบ้าไม่รู้
เฮ้ยตาเรียกนะ เมย์แดกเหล้ากันเมย์แดกเหล้า
นี่ไม่มีฟังน้องเหมือนอ่ะ
เฮ้ยตื่นจากครอบ
นั่นมันน้องพี่นะน่ะ
เฮ้ยเมย์กงเหล้ากันเว้ย เมย์ดกหมดดีว่าเมย์ เมย์เบาเว้ยเมย์ไม่ใช่เหล้าไอ้นี่ เมย์เยี่ยเหล้าจีนด้วยมึงอยากกินหมด เมย์เหล้าจีน
หิว
ที่ป้าโออยู่ข้างล่าง